Oh God, stuck down here.
พระเจ้าช่วยติดจน
This elevator's the only way out and it's busted.
ได้ ลิฟต์นี้เป็นทางออกทางเดียวเท่านั้นนะแต่มันค้าง เรื่องลิฟต์ค้างไม่ต้องกลัวเพราะมึงมากับริฟเฟอร์ <laughs> ทำเป็นตกใจไปได้โอ้ยบ้า นี่ไงบัตรผ่านประตูเข้าออกของกูเอง hardcore ไหมล่ะ เฮ้ยลิฟต์เคลื่อนแล้ว คุณทำได้ไงเนี่ย โอ้ยช่างเถอะผมดีใจ ที่ได้ไปจากที่นี่สักที ยินดีด้วย แต่กูยังต้องอยู่ต่อ มันคือหน้าที่ของฮีโร่ อยากเท่ต้องทำใจ อยากจังไรต้องเป็นโจร <laughs> คอนเซปต์เริ่มมา ความระยำก็มาเยือน <laughs> ไปขึ้นรถให้ไว เร็ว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  มันจะมายิงถล่มกูอีกแน่ ไอ้ฮอลำนี้กูจำได้ ว่าไง เอามีหลอดพลัง mini boss เหรอวะอัล
Alfred.
เฟรด
I saw, sir.
ผมเห็นแล้วนาย ท่าน
Initial scans indicate that the craft is unmanned and being controlled remotely.
ยานเกราะพวกนี้ ไร้คน ขับ แต่ถูกควบคุมโดยรีโมท
Weapons lock deactivated.
ปิดระบบล็อกเป้าเอาปิดทำเฮียเลยเนี่ย Batman กูจะใช้อะไร มาสิวะไอ้ฮีโร่ดูซิมันจะแน่สักแค่ไหนโอ้ยกูแน่อยู่แล้ว กูแน่ตั้งแต่เกิดเฮ้ย โอ้โหเยอะเยอะเอ้ยเฮียนี่มัน World of Tank หรือไงวะเนี่ยใจเย็ดเย็ดไม่เอาน่ะตั้งหลักแล้วยิง แหกไปหนึ่ง เฮ้ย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 หลบหลบสีแดงๆไม่เอาสีแดง แหกไปสอง ต้องยิงเข้าหัว อุ้ยอุ้ยยิงดักหน้ามึงเล่นงี้เลยนะ ระบบล็อกเป้าก็ไม่มี ยิงสด ใช้จอยเล็ง <laughs> ลำบากอีกแล้วกู เล็งสวยๆยิงอีเชียติดตึกปะโถเอ้ย หลบหลบก่อนตั้งหลัก การโจมตีที่ดีคือการป้องกันที่ดี เล็ง จัดไปหนึ่งดอกอุ้ย homing missile เหี้ยเอ้ยเป็นไงบ้างล่ะฮ่าฮ่า กูยังมีอีกเยอะแล้วไงเรา มึงมีเยอะกูก็หลบได้อยู่ดีเฮ้ยแม่งยิงดักนั่นนั่นน่ะไม่หลงกลเว้ย ไอ้เบือกเอ้ย <laughs> โอ้ฝีมือดีไม่เบา เดี๋ยวมึงเจอไอ้นี่มึงจะได้สนุกแน่ ปากดีแล้วกันนะมึงเฮ้ยคุยคุยคุยโอ้โหโอเคมันสนุกแล้วมันสนุกแล้วเฮ้ยกูเข้าใจแล้ว เฮ้ยเฮียแล้วเนี่ยเฮ้ยการกดอันหนึ่งอันหนึ่งโอ้ยเยอะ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  เยอะมากเยอะมากยิงให้โดนอ๋อยิงตัน missile ได้ ยิงตัน missile อุ้ยสัตว์ยิงดิวะ เล็งยากโอเคกูไปละ มันต้องปรับตัวนิดนึง ยิงได้ดีแล้วไงวะ ก็ยิงถล่มกูจังเลย missile missile โอเคกูรับได้หมดแล้วคราวนี้ นักรบต้องมีบาดแผล <laughs> เฮ้ยแม่งพลาดไปลูกหนึ่ง สไลด์ออกข้างนั่นแหละ ยิง มันมีวอลคอนไว้อย่างนี้นี่เองเอาไว้ต่อต้านอากาศยานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งซัดเต็มเลย เล่นทีเผลอนะมึง เป็นเป้านิ่งไม่ได้ ต้องเคลื่อนที่ตลอด อย่าอยู่เฉยๆเฮ้ยเฮ้ย ยิงมันเข้าไปอีกนิดเดียวมันจะตายแล้ว เฮ้ยพลาดอีกแล้วไม่ ยิงไม่แม่นเลย ใจเย็นใจเย็นเย็น เหนียวไกลกูยังไม่ตายเหรอ อีกนัดหนึ่ง จบ จบเฮ <laughs> ไอ้เคียนั้นไม่ได้อยู่ในฮอ รอดไปนะมึง มึงยังไม่ชนะหรอกเว้ย คืนนี้มึงต้องชดใช้ ชดใช้ทุกอย่างเลย
Oracle.
โอเลเคิล
Scarecrow is preparing the bomb in the central mixing chamber.
สแกโคร มันกำลังทำระเบิดในห้องผสม
I need a way in, and I need it now.
ผมต้องการทางเข้าและผมต้องการ ตอนนี้
I'm working on it, but I'm gonna need a couple minutes.
พยายามหา อยู่ ขอเวลาสักแป๊บ
Find it, Barbara.
เร็วเข้านะบาบาร่า
Patience is a virtue.
ช้าๆได้พา เล่มงามเคยได้ยินไหม
You've heard that, right? Guess not.
เงียบอย่างนี้คงไม่ละมั้ง มีถอนสำนวนให้ฟังด้วยนะ โอเคเอาตัวประกันไปส่ง ลงแม่งงี้แหละ ตกจากที่สูงได้อยู่แล้ว อเนกประสงค์ โอเคตั้งลำแปลงร่างแล้วพุ่งไป Afterburner เย้ เอาพิซซ่ามาส่งแล้วครับผม Batman Delivery
These two were lucky.
สองคนนี้โชคดีมาก
Scarecrow's forces have murdered the other workers.
นอกนั้นโดน สมุนของ Scarecrow ฆ่าหมดเลย ไอ้เลวเอ้ย
Take them back to GCPD, but be careful, Jim.
พาไปส่ง ที่ GCPD
There's militia all over Gotham.
และระวังตัวด้วยนะจิม ทหารเกลื่อนเมืองไปหมด
What are you going to do?
แล้วคุณจะทำอะไร
I'm going to show Crane what happens when he messes with my city.
ผมจะ สั่งสอนไอ้เครนเอง ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามายุ่งกับเมืองกู <laughs> เพราะกูคือสุดยอดผู้พิทักษ์
Oracle, I need that route to Scarecrow.
Oracle ผมต้องใช้เส้นทางหา Scarecrow
We're running out of time.
เวลาเราเหลือน้อยแล้ว
You're not gonna like this.
คุณไม่ชอบแน่ๆมัน
There's only one entrance, and it's been sealed from the inside.
มีทางเข้าทางเดียว และมันถูกปิดตายจากด้าน ใน
What about the service tunnel?
และทาง อุโมงค์ซ่อมบำรุงล่ะ
It runs behind the main wall of the facility.
มันอยู่หลังกำแพงหลักของ โรงงาน
I've sent you the location.
จะส่งพิกัดไปให้
What are you going to do?
คุณจะทำยังไง
Improvise.
Improvise อีกตามเคย โดยวิธีบานๆแน่ๆ ก็คงไม่พ้นเรื่องการยิงถล่มลองดูเว้ย เล็งสวยๆ ตรงกลาง ยิง แหก แล้วจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เอาตะขอเกี่ยวขึ้นไป ไม่ได้ครับหมดสิทธิ์ นี่ไง เครนไง ใช่แล้วใช่แล้ว อยู่ไหนวะ กูควบคุมมันได้นี่ เราจะทำแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นไป Hell yeah พวกมึงก็ยังคงสลบหลับไหลกันอย่างเพลิน <laughs> ไม่รบกวนแล้วกัน กูมาบังคับเครนแป๊บเดียว
Is the strike team ready?
ทีมโจมตีพร้อมไหม
I'm with them now.
กูร่วมอยู่ตอนนี้
The asset is a crucial element of my plan.
ขั้นตอนนี้สำคัญกับแผนกูมาก
Do not disappoint me.
อย่า ทำให้กูผิดหวัง
I never disappoint.
ไม่มีทาง
What do you think they're planning?
คุณว่ามันมีแผนอะไร
First, we need to focus on stopping Scarecrow.
อย่างแรกหลักๆเราต้องหยุดสแกร์โคร
Then I'll deal with the knight.
แล้วค่อยจัดการไอ้อัศวิน วางสวยๆ หันนิดนึง เอาละ กลับไปขึ้นรถ ขึ้นแบบธรรมดาไม่ได้ ต้องขึ้นแบบเท่ๆ ดิ่งลงไป เย่ <laughs> จะเดินขึ้นก็ไม่ได้ ต้องโดด ถอย ตั้งหลัก แปลงร่าง แล้วอัดคันเร่งให้มิด ไปเลย วู้ฮู้เฮ้ย กำแพง เต็มเต็ม ไม่เป็นไร รถกูถึก ถึกมากครับ เคลียร์เฮ้ย รถถังสอง กูเปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ เอาละ มาละ มันยืนขึ้นละ ยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สาบทิศทาง แหกไปซะ เอายังอีก ยังอีก กระจาย มึง เฮ้ยหลบ แน่แน่ อย่าหวังครับ กูเรียนรู้ เร็ว
Batman, I think I found a weakness in those drone tanks.
Batman ฉัน เจอจุดอ่อนของรถถังแล้ว
I'll investigate and report back soon.
จะหาข้อมูล เพิ่มแล้วเดี๋ยวรายงานให้ทราบ ตามทางเลย อ้าว ตัน ชิปหาย ไปไงล่ะเนี่ย สวิตช์ประตูมีปะวะ ต้องลงจนได้ ผมนี่ลงจากรถเลยครับ โอ้ ชิต 2ตัวเองเหรอ โอ้ นึกว่าจะเยอะกว่านี้ เข้าไปเลย ได้ยินไหม กูว่ามันพังรถถังเราแล้วล่ะ แน่ใจเหรอ รถถังเราถล่มมัน มากกว่าแล้วมั้ง
The soldiers are covered by that sentry gun.
ทหาร 2ตัวมีป้อมปืนคอยคุ้ม กัน
I'll have to take them out quickly to avoid detection.
กูต้องรีบ ซัดให้หมอบ ก่อนที่จะโดนตรวจเจอ ตามนั้น โอเค ไงดีวะ มันเชื่อมลงล่างปะ มีเส้นๆอย่างนี้ อ่ะ ลองดู ไปเลย มึงไม่ได้ยินจริงเหรอ กูกระโดดถีบช่องแอร์เสียงดัง โอ้ ไม่รู้อีก เฟีย multi takedown รอจังหวะให้แสงปืนมันส่องผ่านไป สักนิด แล้วกูก็จะขึ้นมาทำแบบนี้กับมึง <laughs> เรียบร้อยสลบ แพ็คคู่ จัดการกับป้อมปืนซะ งัดออกมา เจ๋งเลย ง่ายๆอย่างนี้เองเหรอ เล่นไม่ยาก อ่ะ ติดต่อมา
Batman,
Batman
we made it back to the precinct.
เรากลับมาที่เขตของ เราสำเร็จแล้ว
God knows how. There are tanks everywhere.
รอดมาได้แบบฟลุกๆ รถถังเต็มไป
The bastards must have been planning this for weeks.
หมด ไอสารเลวนี่คงวางแผนไว้ล่วงหน้าเป็น สัปดาห์
Dig in and do what you can, Jim.
คุย ข้อมูลเท่าที่สามารถเลยจิม
I'll deal with them as soon as I've stopped the explosion.
ผมจะเล่นงานมันเอง และปลดชนวนระเบิด
We're all counting on you, Batman.
เราฝากความหวังไว้ที่คุณนะ Batman
We'll get through this, I know we will.
เราจะ ผ่านเรื่องนี้ไปได้ ผมรู้ดี ผมเรียนมา เรียนจนหัวงอกเลยลุง โอเค ไป ดึงวอลเปเปอร์ แม่งเหมือนจริงๆนะ แต่มันคือแผ่นเหล็ก ต้องมือเดียวด้วย เดี๋ยวไม่เท่ ต่อสายตรง ง่ายๆด้วยตัวคุณเอง เพียงแค่คุณมีเวลาว่างวันละ6 ชั่วโมง กูละเกียดคำพูดอย่างนี้จัง ไป ถึงเวลาแล้วเว้ยทุกหน่วยเคลื่อนพลออกจากโรงงานได้เลย ย้ำอีกครั้ง นี่คือคำสั่งอพยพครั้งสุดท้าย ใครยังเสือกอยู่ที่นี่ จะต้องตายหาอย่างโคตรทรมาน ไปกันได้แล้วเว้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ประชุมบุคลากรกันหรือไง เดี๋ยวกูจะตีให้กระเจิง เพลินกันเลยนะมึง มันต้องระเบิดควันแล้ว เปิดฉากแบบสวยๆ อยู่ไหนว่าระเบิดควันกูนี่ไง smoke pellet เล็ง ส่งฮอนคูไป เราเริ่มทำการลงตีน แบบนี้ เย้มาเลยเป็นหมู่คณะ กูซัดให้หมอบเอ้ยเชี่ยเล็งเล็งเอาไม่ทันอีกไม่เป็นไร กูไม่เครียด ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว <laughs> ตัด โอ้โห เฮ้ย แม่งตัดโซ่ได้ แล้วเอาโคมไฟสแลมใส่หัว โหดมาก อีกทีนึง กูชอบ อุ้ย hardcore สุดๆครับผม Environmental Takedown เจ๋งแซด เฮ้ย ตู้ไฟ ตู้ไฟ มึงมานี่ จูบตู้ไฟซะ <laughs> อัดให้หมอบ เฮ้ยหลบแดง ถังดับเพลิง รับได้ เอาคืนไป เฮ้ย เฮ้ย เยอะเว้ย เยอะเว้ย ระวังตีนให้ทัน เคาน์เตอร์ เย้ไอเชียโดนเลยแม่งพลาดพลาดอุ้ย มึงทำกูได้แค่หมัดเดียวนั่นแหละ มึงมากสุดได้แค่นี้แหละ ไอเวนเอ้ย โหแม่งเป็น10 Batman คนเดียวรออยู่ครับ มาดิ มาดิ กูมีเกราะเหล็กไหลเว้ย แค่ชุดรัดไข่กูก็กินขาดแล้ว อัดให้เกลี้ยง เฮ้ย แดงหลบ นี่ไอตัวพยาบาลมันปั๊มเพื่อนมันขึ้นมาป่ะวะนะ ทำไมมันไม่ตาย เดี๋ยวต้องรอพยาบาลก่อน ไอแพทย์สนาม เฮ้ย เอ้ามึงสะกิดกูทำไมเนี่ยฮะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ได้ทุกคน เฮ้ย อย่ามายุ่งกับกู ไอ้วายร้าย มึง ไปนู่นเลย เฮ้อ ส่งแขก สำเร็จ
I've just run a simulation based on the mixing chamber capacity.
เมื่อกี้ฉันจำลอง แรงบีบอัดในห้องผสมออก มา
He's not bluffing, Bruce.
มันไม่ได้ล้อเล่นนะบรู ซ
I guess now we know why he evacuated the city.
ทีนี้เราคงรู้ แล้วว่าทำไมพวกมันถึงเคลื่อนพลออกจากเมือง
He needed control of the plant.
มันอยากควบคุมโรงงานนี้ต่าง หาก
Only Ace Chemicals has the facilities to build a bomb of this size.
เพราะ Ace Chemical คือที่เดียวที่ ตอบโจทย์การผลิตระเบิดปริมาณขนาดนี้
The fallout will be huge.
มันต้องรุนแรง เป็นวงกว้างแน่ๆ
We played right into his hand.
เราโดนล่อเข้ากับดักเต็มๆมันเลยไม่สน
He didn't care if everyone ran.
He knew that no one would be able to escape the blast radius.
ปล่อยให้ชาว เมืองหนีไง เพราะมันรู้ อยู่แล้วว่าไม่มีใครหนีรอดรัศมีระเบิด เป็นแผนของ Scarecrow มาตั้งแต่ต้น ทุกหน่วยมารวมพลกันที่เกาะตะวันตกเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทำดีมาก ก็อตแฮมเป็นของเราแล้ว มึงก็พูดกันแต่ประโยคเดิมๆ เดี๋ยวถ้ามันไม่มีสาระอะไรมากจริงผมก็จะข้ามนะครับ เอาไว้ที่เป็นเนื้อเรื่องและแปลกใหม่ ผมจะแปลให้หมดเลย โอเคกูจะดีดตัว เก้าอี้ดีดตัวเฮ้ยเอาไม่ถึงแหมมีหนามด้วยมีหนาม เอาใหม่ต้องใกล้ๆกว่านี้หน่อย เอาขึ้นรถ เคลื่อนไปใกล้ๆ ดีดตัวได้แล้ว โอเคลุยเลย เฮ้ยเดี๋ยวอัปเกรดก่อน ยังเก็บไว้อดเปรี้ยวไว้กินหวาน
Gentlemen,
ทุกท่านจงฟัง
tonight is the night that Gotham changes forever.
คืนนี้คือจุดเปลี่ยน ชะตาของก็อตแฮมตลอดกาล
The night it becomes a wasteland of nightmares,
ให้กลายเป็น ดินแดนแห่งฝันร้าย
a forsaken symbol of Batman's failure,
เป็นสัญลักษณ์แห่งความผิดพลาดของ Batman
a monument to fear.
และเป็นอนุสาวรีย์แห่งความหวาด กลัวแต่ที่มากไปกว่านั้น
But more than that, we're about to turn Gotham
เราจะทำให้ก็อตแฮม
into the epicenter of a blast
เป็นจุดศูนย์กลางของระเบิด
that will transform the entire eastern coast of America
ที่จะแปรสภาพชายฝั่ง ตะวันออกของอเมริกาทั้งหมด
into my domain.
ให้กลายเป็นของกู มึงนี่ก็จะยึดครองกันจังเลย
I need to stop the chemicals being loaded into the mixing chamber.
กูจะต้องหยุดไม่ให้สารเคมีถูกโหลดเข้าห้อง ผสม
Once I clear the room, I can focus on stopping the explosion.
พอเคลียร์ห้องนี้เสร็จ กูถึงจะเริ่มหยุดชนวนระเบิดได้ ตรงนี้มีป้อมปืนเราจะยังออกไปไม่ได้ตอนนี้ มันไปหรือยัง มันไปแล้วมั้ง มันกำลังรอรอยเปิดของเราอย่ายอมนะเว้ยได้ยินเปล่ากูรู้มึงสู้ยังไงอ๋อได้เลยเดี๋ยวรู้เลยนี่ไง กูมาแล้วทันทีครับ <laughs> Bruce Wayne Delivery จัดให้ ฉุกเฉิน รัศมีระเบิดมีความกว้าง23ไมล์ชิบหายจริงๆจ้า23ไมล์ไม่ใช่ใกล้แล้วเนี่ย โอเคไป ต้องเคลียร์ห้องนี้ ให้เรียบร้อย ตรงนั้น3ตรงนี้3เอานี้ก่อนแล้วกัน มันแตกแถวมัน
Need I remind you that we are on a tight schedule here?
กระจัดกระจาย จะต้องเตือนไหม ว่าตารางเวลาของเรามัน บีบมาก
Gotham is going to pay for what its savior
ก็อตแฮมจะต้อง ชดใช้
did to me.
ในสิ่งที่ผู้พิทักษ์ของมันได้ทำกับกูไว้ ผู้พิทักษ์ที่ว่านี่หมายถึง Batman สินะ มันคงแค้น Batman แล้วทำไมมันมาลงกับเมืองวะนี่แหละพวกตัวโกงนะครับมันเหี้ยจริงๆลงมาละ อะศพเหรอ
Dead cops.
ศพตำรวจ
Fear gassed.
แก๊สหลอนประสาท
The men Jim had on guard.
เป็นเจ้าหน้าที่ที่จิมส่งมาเฝ้า เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เกาะแล้วจับมานี่หวัดดีครับรัดคอรัดคอเร็วเร็วมันมาแล้วอย่าหันมานะมึงเฮ้ยเฮ้ยลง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  เฮ้ยรอด ฉุกเฉินรัศมีระเบิดมีความกว้าง31ไมล์ ขอบคุณที่บอก บ่งบอกถึงความชิบหายที่กำลังจะมาเยือน มานี่ มาให้กูรัดคอหน่อย เป็นเพื่อนกัน เรารักกันเรากอดคอกัน <laughs>
Task.
มึงทุกตัวมีหน้าที่
Complete that task
ทำหน้าที่
and pray that you will not experience my fear toxin firsthand.
มึงให้เสร็จ แล้วมึง อาจไม่ต้องตายเพราะพิษ กูเป็นคนแรกๆตาม จับได้ละ
People of Gotham can run all they like,
พวกคนก็อตแฮมอยากจะหนีก็ตาม สบาย
but they will not
แต่มัน หนีชะตากรรมตัวเองไม่ได้หรอก
avoid their fate.
ไอ้ชั่วเอ้ย ไม่ได้ Batman อย่ายอม Batman ต้องช่วยทุกคนให้ได้ มันคือหน้าที่ของโอโล ฮีโร่ สองตัวอยู่ด้วยกัน อีกตัวหนึ่งโหลดสารพิษ เอาตัวไหนก่อน ฉุกเฉิน รัศมีระเบิดเพิ่มเป็น46ไมล์แล้ว เฮ้ยมานี่กอดคอกันหน่อยเป็นเพื่อนกัน <laughs> เป็นเพื่อนกับมึงแค่แป๊บเดียวดมขี้เต่ากูซะหลับเฮ้ยมาแล้ว ยัง เฮ้ยมีคนมันขึ้นมา เฮ้ยอะไรวะ มันเจอศพแล้วมันเจอศพแล้วเร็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 ว ต้องรีบลงมือ ดูลาดเราจากมุมสูง เราต้องลงไป กูจะไม่โดดถีบมึง กูจะเก็บมึงเงียบๆลงไป
Each element you carry is vital to my plan.
แต่ละสิ่งที่มึงถือสำคัญกับแผนกูมาก
My toxin's design has been perfected over years of clinical trials.
พิษของกูเป็น สูตรสำเร็จ มานานนับปีแล้วฮ่าได้แล้วเว้ย
The speed at which it enters the bloodstream is matched only by the ferocity with which it takes hold.
มันเข้าไปในเส้นเลือด เร็วมาก ความร้ายแรงขึ้นอยู่กับความโหดร้าย ในใจแต่ละคน ก็คือกินเข้าไปหรือโดนเข้าไปจะเป็นประสาทหลอน คลุ้มคลั่งอะไรอย่างงี้ ยืมมือคนอื่นให้ฆ่ากันเอง Scarecrow มันจอมลวงตา โดน เรียบร้อยตัวสุดท้าย เก็บซะ ทีนี้ก็เหลือมึงละ Scarecrow ไอหุ่นไล่กาสารเลว กูมาหามึงแล้ว ไหนวะ
It appears that the flow of chemicals has stopped,
ดูเหมือนว่าสารเคมีหยุดไหล แล้ว
which can only mean that you are here, Batman.
นั่นก็แปลว่า มึงอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหม Batman โอ้โหรู้ด้วย
I've been looking forward to seeing you again.
กำลัง อยากจะเจออยู่พอดีเลย เดี๋ยวก่อนก่อนจะเจอขอกูเคลียร์ป้อมปืนก่อน เดี๋ยวรถกูเข้าไม่ได้ เผื่อไว้เผื่อไว้ กูมาหยุดแผนของมึงแล้วไอ้ Scarecrow ฮ่าฮ่า ว่าแต่เข้าทางไหนวะ
I know you're out there.
กูรู้ว่ามึงอยู่ข้างนอก
The door is open.
เข้ามาเลย ประตูไม่ได้ล็อก ทำไมมันง่ายจังวะ กลลวงของมันอีกแน่ๆ ไปดูซิประตูไหนไม่ได้ล็อก นี่ป่ะ ห้องผสมกลางก็ต้องอยู่ตรงกลาง อ้าว เจอแล้ว
You're even more afraid than I anticipated.
มาเจอกันหน่อย อยากเจอไม่ใช่เหรอ ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วเว้ย ขอลายเซ็นได้นะ
Do you really think you've won?
มึงคิดว่ามึงชนะแล้วงั้นเหรอ ความกลัว
Fear makes you predict.
ทำให้มึงคาดเดาง่ายซะเหลือเกิน หน้าเละชิบหาย
I am in complete
กูควบคุมทุกอย่างไว้หมดแล้ว ยอมมอบตัวง่ายๆเลยวะ มันง่ายเกินไปนะเนี่ย เอาหน้าโค
How do I shut it down?
กูจะเป็นมันยังไง
Let me go,
ปล่อยกู ไป
or she dies.
ไม่งั้นเธอตาย
What are you talking about?
มึงพูดเรื่องอะไร
Barbara Gordon.
บาบาร่ากอร์ดอนไง อะไรเนี่ย มึงรู้ได้ไงวะ โทรเร็ว
Have you found him?
เจอตัวมาหรือยัง
Get out of there,
รีบออกจากที่นั่นให้ไวเลย
now!
Relax.
ใจเย็น
No one knows I'm here.
ไม่มีใครรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่อ้าว ชิบหายแล้ว Batman พลาดแล้วครับ โอ้ย เผลอไม่ได้เลย
Nothing hurts like losing one
เวรจริงๆบูธเวร เวรจริงๆ ไม่มีอะไร เจ็บไปกว่า
knowing that there is no one
การเสียคนในครอบครัว โดยรู้ว่าโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเอง มีทิ้งคำคมก่อนจาก เอาไงล่ะทีนี้มึง
Alfred.
อัลเฟรด
I heard what that maniac said to you, sir.
ผมได้ยิน ทั้งหมดที่ไอ้บ้านั้น พูดแล้วครับ
I've been trying to contact Miss Gordon, unfortunately with no success.
ผมพยายามติดต่อคุณผู้หญิงกอร์ ดอนแต่ก็ไม่เป็นผลเลย
Keep trying.
พยายามต่อไป ชิบหายแล้ว มันจะระเบิดแล้ว คอมพิวเตอร์แจ้งเตือน นี่ไง กดเลย ขอ Facebook แป๊บหนึ่ง กำลังเตรียมสารปฏิกิริยา
What are you doing? It's too late.
กลาง
You can't stop it.
นายท่านทำ อะไรน่ะ มันสายไปแล้ว ท่านหยุดไม่ได้หรอก
I know. I'm not trying to stop it,
ผมรู้ ผมไม่ได้พยายามจะ หยุด
but I can reduce the blast radius.
แต่ผมลดรัศมีระเบิดได้
And what will happen to you?
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับนายท่านล่ะครับ
That doesn't matter.
ไม่สำคัญหรอก นะ
Find her, Alfred.
หาเธอให้เจออัลเฟรด สารกลาง พร้อมแล้ว neutralizing agent สารเคมีกลาง ลดกรดลดเบส มา ลองดู
These canisters are highly volatile.
ถังพวกนี้ไว ต่อการปะทุมากๆ
I'm going to have to move slowly.
กูจะต้องเคลื่อนไหวช้าๆ
Be very careful.
ใจเย็นๆ
Sir, I urge you to reconsider.
ท่านครับ ผมอยากให้ลองคิด
Evacuate now.
ใหม่
If you're caught in that blast, you will die.
ออกมาจากที่ นั่นเถอะ คุณจะโดนระเบิดและ ตายไปด้วยนะ
There's no other way, Alfred.
ไม่มีทางอื่นแล้วอัลเฟรด
There's always a way, sir.
ทุกปัญหามีทางออกครับนายท่าน
Please.
ได้โปรดเถอะ แต่ทุกทางออกของกูมีปัญหาวะ <laughs> ระเบิดรอบตัว ค่อยๆเดิน ในสถานการณ์แบบนี้กดดันชิบหายแต่ค่อยๆเดินครับ เอาวะ มันไวต่อการปะทุ ค่อยๆ ค่อยๆสอดลงไป มันคือดุ้น ดุ้นมหาภัย ลงไปช้าๆ เอ้ย เฮ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆหยอดครับ ค่อยๆ ค่อยๆแตะอนาล็อกเบาๆ โอเค ได้ละหนึ่ง ต้องใส่กี่หลอดแล้วเนี่ย สารทำกลางเข้าที่ รัศมีระเบิดถูกลดลง
Where is she, Alfred?
25% เธออยู่ไหนอัลเฟรด
I have no idea.
ผมไม่ทราบจริงๆครับท่าน
It's my fault they took her.
มันเป็นความผิดของผมเอง
She was aware of the risks, Master Bruce.
เธอ ระวังภัยเสมอครับ
She'll be as angry as you are that she's allowed this to happen.
ท่านบรูซ เธอก็คงจะ โมโหแบบท่าน นี่แหละ ถ้าเธอพลาด ยกขึ้นมา เอาดุ้นไปสอดตรงนู้น
Sir, listen to me. Don't you see?
นายท่านครับฟังผมนะ นี่คือ ทั้งหมดที่มันต้องการ
This is what he wants.
ถ้าก็อตแฮมไม่มีท่าน มันจะมายึดได้ อย่าปล่อยให้มันชนะสิครับ กูก็ไม่อยากให้มันชนะหรอก แต่มันคือทางเดียวที่ทำได้ คือการลดรัศมีระเบิด กูยอมตายคนเดียวดีกว่าให้ส่วนรวมต้องมาตาย สอดเข้าไป แต่ตอนเนี้ยกูห้ามตาย เฮ้ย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 แดงแดงโอ้โหดูหน้า Batman เหวอเลย ใจเย็นใจเย็น เมื่อกี้กูขอโทษ Batman กูกดแรงไปหน่อย เฮ้ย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 โอ้โหแดงแดง เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วจ้า ลดลงเร็ว ลดลงเร็วลูกพ่อ โอเค ลงไป ลงไป ได้ละ <laughs> แล้วไง สารทำกลางเข้าที่ รัศมีระเบิดถูกลดลง 50% ผมมองเห็นสภาพโรงงานแล้ว คุณไม่มีเวลาแล้ว ผมขอร้องละออกมาเถอะ
It's what you taught me.
มันคือสิ่งที่คุณ สอนผมไง
Do the right thing. That's all that matters.
ว่าให้ทำในสิ่งที่ถูก นี่แหละทั้งหมดที่สำคัญ ท่านบรูซครับ ผมกราบตีนละ คุณต้องรีบหนีออกมา ถ้าเรื่องนี้เป็นเพราะคุณผู้หญิงกอร์ดอน มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย เอาชีวิตตัวเองรอดก่อนที่มันจะสายเกิน ไป
Goodbye, Alfred.
ลาก่อนอัลเฟรด สั่งลาเรียบร้อย นี่แหละผู้อุทิศตนให้กับส่วนรวมและความถูกต้องนะครับ สละได้แม้ชีพจะวาย คุณหนูๆดู Batman เอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับ การที่เรารักและอยากปกป้องอะไร เราจะยอมแลกด้วยชีวิตอย่างไม่เสียดาย เอ๊ะบางทีเกมมันก็ให้ข้อคิดและสอนอะไรเรามากกว่าความบันเทิง ให้เอาไปประยุกต์ใช้ได้จริง แหมเฮียกูดึงเขาดราม่าทำไมเนี่ย เอายัดลงไป มึงคงไม่จบแค่4 part หรอกใช่ไหม <laughs> มันจะสั้นขนาดนั้นเลยเหรอ Batman ไม่ สารกลางเข้าที่แล้ว รัศมีระเบิดเพิ่มเป็น 1000% เย้ยพ่อมึงเถอะ หลอนละ หลอนละ Batman กูว่า Batman สูดแก๊สเข้าไปเรียบร้อย เริ่มมีอาการ แน่ๆเลย กูว่าจิตหลอนชัวร์ มาสุดท้าย เย้ย โจ๊กเกอร์หวัดดี คิดถึงกูไหมเพื่อน กูว่าจิตหลอนชัวร์ ปรุงแต่งขึ้นมาจากความทรงจำเก่าๆ Batman มันโดนแล้วล่ะ เรียบร้อย นี่มันก็อตแฮมหลังจากโดนระเบิดปะวะ ถ้าจะให้เดา กูว่าน่าจะใช่ คอปเตอร์กู้ภัย เฮ้ย นี่เรื่องจริงเหรอ ก็อตแฮมระเบิดจริงเหรอวะ อ้าว ผบ.กอร์ดอน สวัสดีครับ ลงมาคนเดียว ลูกทีมไปไหนแล้วเนี่ย เอาให้เราบังคับเป็นผบ.กอร์ดอน สงสัยจะยังไม่จบแค่นี้ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย
ไอ้สัส